ตามดูหลังด้วย
เดี๋ยวกูถ่ายคลิปไว้ให้ไม่ต้องกลัว
กูก็ถ่ายอยู่ฉากเมื่อกี้กูถ่าย
เอา เอาช็อตแบบโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอ่ะ
เออกูมีหลายช็อตเลย
เอออย่างนั้นแหละ
ไม่รู้กินอะไรเป็นอาหารไป
โอ้ยมันเข้าหลังแน่เลย
ไม่ไม่
มันจะเข้าหลัง
ข้างหลังเข้าข้างหลังเข้าข้างหลัง
เข้าแน่โอยาเข้าหลังแน่
มึงมามุมตัววีดิมาอยู่มุมตัววีไว้อะ
แล้วก็
ไม่มึงจะโดนเข้าสองด้านเลยนะเว้ย
บนแท้งดิบนแท้งโอ้โหบนแท้งก็มี
ให้หมัดเปล่าแทงให้หมัดเปล่าแทงให้
โอ้โห รอเอาเราอย่างเดียว
แต่เราน่าจะมันน่าดูเนี่ย
ก็เต็มเราไม่
เรากี่คนวะเนี่ย
เราโดนล้อมว่ะ
เรามีแค่สิบห้าคนสิบสี่สิบห้าคน
มันจะเอาเรานะ
ออกจากคอกมา
คอกหมา คอกหมา
เออโดนด่า
ออกจากคอกมานะครับ
เฮ้ยเหมือนมีคนยิงปืน
คอกหมาคอกหมา
คอกหมาว่ะ
เน่เน่ยิง
น่ะเพื่อนเรายืนฝั่งโน้นสามคน
เออไปยืนอะไรตรงนั้นนะ เออไปยืนอะไรตรงนู้นนะ
บังไงบังไอ้เหี้ย
ไม่ไม่มารวมอ่ะ
ไม่เบสไม่เบสอ่า ขอหนึ่งหน่องขอหนึ่งหน่อง
ต้องให้ไม้เปิดก่อนอ่ะไม่งั้น
ชอบเฮียโตยืนตก
จะโดนขี่กันเอง
กูว่าไม่ตีกันว่าไม่ตีกันวะเนี่ยกูว่าไม่ตีกัน
ลองเปิดทางให้เขาตีกันดิ เปิดทางให้เขาตีกันดิอ่ะ
ใคร
ถอยออกมาเลยมาหามาหาจุดข้างนอกเลย
ไม่โอยะ
จะตีกันไหมเนี่ย
โอยะมีกี่คนอ่ะโอยะมีห้าหรอ
แต่เราอยู่กลาง
ไม่มีบนเสานู่นไง ซ้ายบนน่ะ
เราต้องมีคนตรงนู้นมาเว้ยพี่จะแยกกันเดี๋ยวพอมีคนไปช่วยแล้วมันจะแบบมันแตกฝูงอ่ะ
มันเดินได้แค่นั้นแหละมันเดินแค่นั้นแหละมันไม่กล้าว่า
ไม่ก็เข้าไปอัดกันไว้ในห้องใดห้องหนึ่งอ่ะ
เราตั้งกฎอย่างเงี้ยมันไม่มีใครเข้าทุกโรงเรียนก็ไม่ได้เก็บหรอกวันเนี้ย
เดี๋ยวมันจะโดดขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็ก็จะมา
ท่านประธานดู
ต่อยกันบนหลังคาเว้ย
ดูดู
ไหนอยู่ไหน
ตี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 
ดึงเชิงครับ
ดูเชิงครับดูเชิง
เชิงมาล่อเชิงมาล่อ
มีคนหลบในป่าไว้เฮียเอาว่าเอาซังออะไรเอาซังโน่ไหม
อย่าเปิดก่อนเสียเปรียบไอ้เหี้ย
จะเสียเปรียบจริงอ่ะ
ก็ถึงบอกไงไม่มีใครเข้าก็ไม่ได้ตี
ตี
ตีเราเลยตอนนี้
อย่าเข้ามั่วดีกว่าเราอย่าเข้ามั่วดีกว่าเดี๋ยวโดน
ความรู้สึกนี่มันล้อมเราเลย
ไอโอยาเนี่ยมันเชิงเยอะ
เปิดก่อนเสียเปรียบไอ้เหี้ยอย่าคิดว่าเปิดก่อนได้เปรียบ
เหลี่ยมเยอะเหลี่ยมจัด
เออ
เหลี่ยมจัดแต่แอบไปคุยกันนะ
แอบ ลุมเอาเราไง
ทำไมอ่ะ
ต่างคนต่างลอง
ไม่ได้มี
แต่คุยกันแบบเฮ้ยแขนอีกาปะวะ
พี่ไม้ไม้เบสอะรอไอ้นิกกี้นิกกี้ นิกกี้รอนี่เลยเดี๋ยวแม่งปีนขึ้นมามึงก็เคาะหัวแม่งได้เลยทีเดียวเลย
ไม่ไม่ไม่
แดงใส่แล้วว่ะ
เอาเป็นว่าไม้เบสห้ามเล่นกับไม้เบสด้วยกันเองอ่ะไม้เบสด้วยกันเองเหมือนเพื่อนเราอ่ะคือห้าม
ไม้เบสตีหลัง
สองคนแค่นั้นเอง
ไม้เบสเราตีหลัง
ไอ้ไอ้ไอ้ ขายแล้ว
เฮ้ย
เราเปิดนะเปิดเสื้อแดงแม่งเลย
เสื้อแดงก็ได้เสื้อแดงก็ได้อย่าเข้าเยอะอย่าเข้าหมดอย่าเข้าหมด
โอยะก็ได้
เดี๋ยวเรารอโอยะ
ระวังฟ้า
อีกเซตอีกเซตหนึ่งรอโอยะโอยะ
ฟ้าเดี๋ยวเอาตัวหัวส้มมาบัง
เฮ้ยโอยยาอ้อมโอยาอ้อมโอยาอ้อม
มามาดันโอยะดันโอนะชุดเราชุดเราดันโอยะ
แบ่งกันไป
เฮียโดนลุม
เข้าไปข้างในนิกกี้
เอ้ยโอ้ยทำไมมันเป็นไม้เมตไม้เบสไม้วะ
เฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยทีอีกแล้ว
เชี่ยตายไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยทีเดียว
อุ้ยโอ้โหฟันกูเหี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ดูดิ
เฮ้ย
ดูดิ
เฮ้ยมันยังไม่ได้ฟาดพี่เลย
กูอัดคลิปอยู่ฟาดฟาดฟาด
เออมัน
โดนขี้ว่ะประ
ฟาดเหรอ
เลยวะ
ฟาด
เฮ้ยมันขี้หมดเลยอะอะไรวะ
เหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหกูบอกเลยคลิปนี้ดัง
เด็กกี้เก็บอย่างเยอะไอ้สัตว์
อุ้ย
กูบอกเลยคลิปนี้ดัง
เฮ้ย
คืออะไรวะ
เฮ้ย
พี่บังตัว
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีคลิปอยู่มีคลิปอยู่ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยขี้
คือมัน
เก่งจัด
ทุกดอกจริงคิดทุกดอกจริง
นี่ครับเราเรามีโดรนอยู่นะเรามี
อันนี้
มันมีโดนมันมีโดน
อันนี้ทุกดอกจริงเมื่อกี้เมื่อกี้ไอคนที่ใส่ผ้าโมกไอผ้าผ้าโพกหัวเราอ่ะก็โดนตีหลังนะแต่ว่าล่วง
เฮ้ยโอยะมันเก็บกล่องอะพี่
อะไร
ว่าเส้น
เดี๋ยวลงไง
ว่าเส้นว่าเส้น
พี่โซพี่โซเห็น
ยิงทิ้งเลย
เมื่อกี้ผมผมโดนแล้ว
ยิงยิง
โดนตาม
ยิง
ผมโดนเหี้ยอะไร
เก็บเก็บได้อยู่ยังเก็บได้อยู่ยังเก็บได้อยู่
ผมเก็บโคตรเยอะเลยเมื่อกี้
เออเฮียนิกกี้มันสุดยอดเลยมาตีกูด้วยเฮีย
คืออะไรวะ
มึงเข้าไปบวกไอ้ไม้เบสเลยเฮียแพ้ไม่เป็นไร
เขาไม่ตีกัน
เออเข้าไปบวกเลยกูจัดคลิป
เนี่ยกูเห็นอยู่กูดูอยู่กูดูอยู่กูดูอยู่เนี่ยเนี่ยมันต่อหน้ากูเออขี้
เนี่ย
ขี้ต่อหน้าเลย
ไอ้เหี้ยทีเดียว
คืออะไร
พ่อมึงไอ้
วะ เออขี้
นั่นแหละเออเออพี่แบงค์ตีเองเออ
เฮ้ยทำไมขี้เก่งจัง
เออมันขี้ทุกดอกจริง
ขี้ทุกดอก
ดีแล้วมาดิหัวขาวเราก็มานะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต่อหน้ากูจะล้มไหม
มาแล้วมาแล้วดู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 
คนสวยเก่งมากเลย คนสวยเก่งมากเลย คนสวยเก่งมากเลย
เหลือแสดงอีกคนเหลือแสดงอีกคน
เฮ้ยทำไมมันขี้ได้วะงงว่ะมันขี้อะไร
ยังไม่หมดเลย
เออดูดิตีสีแดงล่วงเลยทีเดียว
ไม่ไม่ให้ให้ให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้นายกซุปเสร็จเอาฮิวเลียนเสร็จบอกว่าผมขอเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งกับมันได้ไหม
คืออะไรวะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาเรามีคลิปอยู่
เดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวมีปัญหาชัวร์
เออมีปัญหา
คนเรานะต่อให้ขี้โหดขนาดไหนมันก็ต้องมีมันต้องมีไม่ไม่ไม่ขี้บ้างเลยวะ
ไอ้นิกกี้อ่ะคือโหดสุดแล้วพี่
แม่งขี้ตั้งแต่ดอกแรกดอกสุดท้ายอ่ะที่มันตีอ่ะ
เฮ้ย
คืออะไร
ไอ้นิกกี้อ่ะโหดสุดแล้วไอ้เหี้ยนี่อะไรขี้ทุกดอกไอ้สัตว์
เมื่อกี้ไอ้นิกกี้แม่งเข้าไปตีอยู่วงไหนโคตรด่าเลย
อันนี้ไม่เห็นแล้ว
ผมเก็บไปหกเจ็ดตัวเมื่อกี้
ไม่ไหวแล้วแบงค์บัง
ผมวิ่งมาต่อยแม่งได้สองหมัดแตกเลยอ่ะปกติแม่ง
ไม่ไหวคืออะไร
สวนได้นะเว้ย
ต้องมาแล้ว
ฮะ
สนับต้องมาแล้ว
อ่าเอาดิรีบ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 ขึ้นตีไป
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์แต่ว่าสนับสนับตามจริงมันต้องสวนไมเบสได้นะแต่นี่สวนไม่ได้
ใช่ใช่มันสวนได้
มันสวนไม่ได้ไงเพราะว่ามันใช้ อาร์ บี บี ไงจะใช้ อาร์ บี บี มันสวนไม่ได้มันตีอันนี้มันตีมันตีนี่ไงลบแอนิเมชันไงเห็นไหมมีมันเหลืออยู่คนเดียวน่ะ
แล้วกูงงซังโนะกับ
เกียมเกียมดูคลิปฮาฮาบอกเลย
ไอ
คือมันตีทุกดอกเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรคลิปกูเห็นทุกคนเลยว่ามันคีมันคีคนละครั้งคนละครั้งทุกคนเลย
ลองดิพี่ลองเอาลงกลุ่มดิ
ส่งส่ง